ครับผม มื้อนี้มาซ่อนปลาซิวหรือกุ้งครับ ตอนซ่อนบ่ได้ถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย นี่แค่รอบเดียวเด้อ เอาถือกล้องได้เก็บไว้ก็เจ้า
โอ้ย เห็นบักแดนชัดแจ๋วเลย
นั่งแม่นดอก
นี่พี่น้องเอ้ย ซิว ปลาขาว
บ่มีน้ำล้าง
น้องไง
น้ำเนาะ ตายเด้
น้องไง
ที่ลงหันเรา ตอนขึ้นไปทีก็ได้
โอ้ คือตอนแบนก็ได้
เดี๋ยวแต่ตู
มา ตอนตั้งหนึ่งเว้ย
น่ะ ไปถ่ายเขาพุ่นน่ะ ตากล้องหั่น
แหม ตากล้องนำหมู่โปดิ
ถ่ายไม่เห็น
โอ้ ตอนตั้ง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
บ่ต้องเอาลงต่ำดอก เอาขึ้นแหนงหน่อยก็ได้ เอาขึ้นแหนงหน่อยก็ได้ ยังว่าแดน
เดี๋ยวย้ำมาพี่
ลงต่ำหลายขี้ดิน ข้างล่างอยู่มันตึงๆ เด้ มันเฮ็ดยานเตเชะอยู่เด้ พอละ ได้ส่ำนั้นละ
สูงหลายทาง เอา
ลงอีกแดน ลงอีก เออ
ไป
ทีมงานเลยกี่ตม แดนดึงออกมาแดน ข้างนั้นมันยอแล้ว เออ
ไอ้อ๋อมมายำเห็นไหม โอ้โห
เอ๊ะ
แม่ ไอ้ไม่ยำมันนี่แม่
อย่างเดียวมันจะสู้นะ
แดน
โอ้ย เดี๋ยว ได้ ยกขึ้น ยกขึ้น เออ ยกขึ้น เออ นี่
พูดแล้วมั้ง
คูมาโม่ คูมา นั่นเอาคูมา
เนี่ย เป็นตากล้องฮอดใส่พอมาเลย
เดี๋ยว เอาไปก่อน ให้มันเป็นแบบ
เฮ้ย สกปรกเว้ย ลงมา
โอ้ย สุกยกขึ้นเลย สู
พี่ มันบืนขึ้นแล้วทางนี้
โอ้ย ห่า นี่ก็จะหย่อลงไปเนาะ
อย่าเอ้ย เอ้ย
ต้องมีแนวตัก
บ่ได้หาถ้วยเขาเนาะ
มันยังเอาไปเค็งหัวตีนอยู่ปะเนี่ย
จับดีๆ เด้อ มึงโทรศัพท์
บ่เคยเห็นโทรศัพท์เหี่ยจักเทื่อนี่
อิหยัง
บ่เคยเห็นโทรศัพท์หลุดมือจักเทื่อนี่ มีแต่แกงมันยังหลุดมือ
โอ้ แกงบ่ได้สิบ่หลุดเนาะ แกงแห้งว่ะ
ว้าย จนหน้าจอแตกหมดแล้ว
เอาไหม เอาไหม
ยกกระจับเสียงมันนำตัว ยังเฮ็ดหยังบัดนี้ เขามีแนวให้แทงอยู่นี่เป็นงามอยู่ โอ้ย เป็นมึงก็ใส่เอง
เปลี่ยนลายไหม แบบบ่ต้องเอาลงต่ำหลาย มันมีขี้ดิน ดึง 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 ค่อยๆ ย่างนะ ค่อยๆ ย่างไป เออ นี่ ค่อยๆ ย่างไปเรื่อยๆ
สีแดงมาตรงกลาง ปลามันอยู่ที่กลาง โอ้ย มันเหยียดปลาหำ
มาโค้งขึ้นมานี่เลย
ปลาคือกระโดดลงดีลงดำ
พอ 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 อย่าขึ้นมาเบิด
เป็นปลาวะ
อย่าขึ้นมาเบิด อย่าขึ้นมาเบิด
หมวกตีน
มึงบ่
หมวกดำไป หลาย
มึงหลายเฮีย
เอาไปจุ่มน้ำนี่ ลงไปน้ำนี่ มาโขก ไป ยกขึ้นดู
เอามากินดู
ไม่ นี่แต่หวกดำเว้ย นี่หวก
บ่ขึ้นไปกินทั้งหมด
เออ เอาขึ้นมาเถอะ มันต้องสั่นกองกันก่อนดิ
เลี้ยงมาก่อนเลย
เฮ้ย ปลาเสียบท่งกูสิป้อน สกปรก
ปลานั่นมันก็ใหญ่เลย
นั่นคือจะปลาตัวใหญ่วะ
ไม่ใช่ตัว
หากินนะ
อีปิง
มีน้ำข้าง
อีปิงเลย
เฮ้ย มันคือหลายเดี๋ยววะ ดำๆ นี่อ้าย
หวกนั่น
หวกเอาไปแม่งแม่
หวกอีหยังนี่
หวกเกียงขาก
อึ่ง
หวกเกียงขากว่าเสียงหวกอึ่งอะ
มึงบอกว่าไหนบ่แม่น เลี้ยงเกียงขากมาไข่พร้อมมันนะ
ตอนว่าเตะแม่งนึกว่ามันกบเนาะ
โอ้ โอ้
แต่แม่งยิ้มขานั่งติดวันนี้อยู่
มาแต่ยัง
มันก็ถ่ายได้มุมสูงเนี่ย มันก็บ่มาส่องเบิ่งจังซี่เด้ ตากล้องก็ได้
อ๋อ ตากล้อง ตากล้องมันโง่เนาะ
เห็นเนี่ย เอ้ย มีถือกล้องก็ถือซื่อๆ เว้ย
ปัญหามันแข่งเขื่อนเนี่ย โอ้
มันเบิดเลยนี่
เย็ด แดดยางรอ
แค่ไปนี่ก็สิเลือกเบิดก่อน
พอดีแล้ว ไปเฮ็ดแกมต้มหมูบ่ายมื้อแลง
เฮ้ย อย่า อย่า
มื้อเช้านี่ว่าอันแมวไหวแล่นผ่านไปกินตัว
กูต้องออกเงินใส่กูแล้ว
แมวแล่นผ่านท้องอันนั้นท้องเนาะ
หนูบ่
แมวมันนั่นแหละ
แมวกูเบิ่น
เออ
ห้วย น่าละมึงพอหามันนี่อ้าย อาจจะไปเบิ่งเทพแอนเทพเจ้าอ้าย
พอแล้วครับผม เอาหลายหลายมันก็สิเฮ็ดยาก เอาส่ำที่ได้ก่อนครับผม แล้วเบิ่งขี้เหงื่อมันหลายครับ กับฮวกหลาย เบิ่งบทสรุปกันครับ ครับ ผลงานที่ได้ สิไปเลือกอยู่บ้านนี่ครับ ได้ปลาสูตรมาตัวหนึ่งครับผม <laughs> เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ